มาดูโซโล่เพลง วอนวัยรุ่นครับ เพลงนี้อยู่ใน key G minor ครับ เริ่มต้นด้วย สาย 4 ช่องที่ 12 เราสไลด์มาเลยตรงไหนก็ได้ มาถึงช่องที่ 12 สาย 4 นะ สาย 3 ช่องที่ 12 สาย 2 ช่องที่ 10 ก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มา 11 อีกรอบ จะ 3 ชุด ครั้งที่ 3 จะถอยกลับมาช่องที่ 10 hammer on pull off 10 11 10 สาย 3 ช่องที่ 12 ต่อไปก็จะไป C minor ก็สไลด์มาสาย 3 นะครับ มาถึงช่องที่ 12 ของสาย 3 สาย 2 ช่องที่ 13 สาย 1 ช่องที่ 10 ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง hammer on มา 11 อีกรอบ อย่างละ 3 ชุดครั้งที่ 3 แล้วก็ จะเป็น 10 11 10 hammer on กับ pull off สาย 2 ช่องที่ 13 ต่อไป จะเป็นคอร์ด D สาย 4 ครับ เราสไลด์มาถึงช่องที่ 12 สาย 4 สาย 3 ช่องที่ 11 12 สาย 2 ช่องที่ 10 อีกรอบ ครั้งที่ 3 สาย 2 ช่องที่ 10แล้วขยับมาสาย 2 ช่องที่ 13 ดันเสียง คลายลงมา คลายลงมา 11 10 แล้วก็ hammer on มา 11 pull off มา 10 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 12 ประมาณนี้ครับ ลองไปฝึกดูครับ